สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาพบกับเด็กเก่งประจำปี น้องโอมค่ะ
ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
ชลประทานครับ
ชลงานอดิเรกเนี่ยโอมทำอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่จะปั่นจักรยานพวกหาอะไรประดิษฐ์เล่นครับ
ตอนนี้โอมอายุเท่าไหร่นะครับ
แปดย่อมย่อมเก้าครับ
อ่าแปดย่อมย่อมเก้าก็คือแปดย่างเก้าอ่าแปด
สิบครับ
รู้รู้ข่าวว่าโอมก็เรียนเก่งด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยโรงเรียนด้วยแล้วแบ่งเวลายังไงครับอ่า
มี ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ ก็จะจดการบ้านทำเสริมเช้าให้เสร็จ
อืม
แล้วก็บางทีก็จะช่วยงานครู ก็จะช่วยจัดโต๊ะ
อืม
บางทีก็ปล่อยฉุบกันกับเพื่อนในห้องตอนเช้า
ก็คือเป็นเด็กที่รู้จักแบ่งเวลาใช่ไหมเรียนก็เรียนเล่นก็เล่นทำกิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนด้วยอ่าที่ผ่านๆมาได้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนเทอมสอบ
เทอมที่แล้ว
กลางภาคก็ได้เกรดสี่สิบห้าตัวเนาะ
โอ
เกรดสามสองครับ
้ เห็นไหมนะโหเก่งมากๆเลยเห็นนะคะ
เก่งครับ ดนตรีสากลนี่คือมืออะไรครับ
กลองชุดครับ
อ๋อมือกลอง
ทำไมถึงชอบกลองชุดครับ
ใช่
เออผมเห็นเขาตีกันแล้วเขาเออสามารถเอาไปต่อยอดหรือไป
นี
ตีกัน่เข้าโรงเรียนได้ก็เลยอยาก
โอ้โหหมายหมายถึงว่าเป็นต่อไปอาจจะเป็นอาชีพ
เป็นมั่ง
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าจะให้ลองตีให้ดูกลองชุดตีได้ไหมครับ
ได้ในอนาคตนะ อ่า
พอได้ครับแต่ไม่มี
อ่า
อ่าเดี๋ยว
ตังค์ครับ
ไม่ตอนนี้น้องโอมจินตนาการว่ากลองชุดเป็นยังไง
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายในบ้านเวลาตีกลองชุดกับกลองยาวนะ
สองสามสี่ สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ความสามารถในการตีกลองยาว น้องโอมมีความสามารถทางด้านพิธีกร เป็นพิธีกรในรายการ ซี พี ดับเบิลยู Weekend ของโรงเรียนชลประทาน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องโอมได้ศึกษาอยู่ค่ะ ตอนอยู่อนุบาลสองอายุห้าขวบ ได้แสดงละครเวทีเรื่องพระมหาชนกองค์ที่สี่ ตอนความเพียร ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรเจ็ดวันเจ็ดคืน และอนุบาลสามอายุหกขวบ แสดงเป็นพระสังเรื่องสังทอง นอกจากนั้นได้แสดงกังฟูต้อนรับคณะสินแสจากจีน พร้อมทั้งเป็นตัวแทนกล่าวให้กำลังใจ ชาวอู่ฮั่นเรื่องโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ อายุเจ็ดขวบได้แสดงโขนตอนนาคบาท และนอกจากนั้นยังได้รับความไว้วางใจ ให้แสดงประกอบเพลงไหงง่องในหมู่บ้านของตัวเองอีกด้วยนะคะ และในช่วงนั้นนะคะ น้องโอมก็ยังได้ถ่ายแบบนิตยสารแม่และเด็ก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วยค่ะ ส่วนความสามารถทางด้านกีฬา น้องโอมแข่งวิ่งตั้งแต่อยู่อนุบาล เล่นโรลเลอร์สเก็ตตั้งแต่อายุห้าขวบครึ่ง ดำน้ำแบบ snorkeling พอหกขวบครึ่ง ลงแข่งฟุตบอลเป็นครั้งแรก อายุเจ็ดขวบเล่นกีฬาทางน้ำ ซับบอร์ด ฝึกยิงธนูและเล่นสเก็ตบอร์ด เป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถือพานพุ่มไหว้ครูทุกปี ได้เหรียญเงินจากการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมระดับประถมวัย ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนลูกคนดี และเป็นพิธีกรวันแม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อตอนน้องโอมอายุได้หกขวบก็บวชเณรและเรียนธรรมะ และน้องโอมก็ยังช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องงานบ้านต่างๆ และเป็นจิตอาสาเพื่อประโยชน์ต่อสังคม เท่าที่ตัวเองจะทำได้ จนเป็นที่รักของคนในบ้านและในหมู่บ้านรวมทั้งเพื่อนๆคุณครู และทุกคนที่ได้ใกล้ชิด นับว่าน้องโอมเป็นเด็กเรียนดีกิจกรรมดีที่สุด ประจำปีอีกคนหนึ่งค่ะ